เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ งานเปลี่ยนสายแล้วก็ setup นะครับ เดี๋ยวมาดู action นะครับ action คือความสูงสายของ fret 12 นะครับ เครื่องมือที่ใช้วัดวันนี้เป็น SILMAX เมกานะครับ ทางช็อปเซตเข้าค่ามาตรฐานเลยนะครับ 6E 0.085 นะครับ ประมาณนี้ 0.085 0.09 นะครับ 1E 0.07 เลยครับ นี่ครับ ถือว่าเข้าค่ามาตรฐานเลยนะครับ และทีนี้ถามว่ามันเข้าค่ามาตรฐานได้ยังไงนะครับ ในเมื่อ fret เนี่ยงาน fret เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ งาน fret เนี่ยยับเยินมาเลยนะครับ ทางช็อปเนี่ยทำการ setup แบบพิเศษนะครับ เขาเรียกว่าการ setup แบบนี้มันเป็น tricky ครับ มันเป็นเหลี่ยมของการ setup อย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีขั้นตอนพิเศษในการดึงงัดยก fret พวกนี้ครับที่มีปัญหาขึ้นนะครับ โดยไม่ทำการเปลี่ยน เนี่ยครับ มันต้องใช้ skill พิเศษ มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของการ setup อย่างหนึ่งนะครับ แบบนี้ ทางช็อปทำแบบนี้เพื่อให้งาน setup เนี่ยมันดำเนินต่อไปได้นะครับ ไม่งั้นมันจะไปชนพวก fret กระจุยกระจายเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองมองดูนะครับ fret เนี่ยมันมีการตะไบมันมีการทุบ fret มาแล้วนะครับ